สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีพยกมยกนะครับที่รับฟังตรงนี้นะ เรามีความรู้สึกยินดีแล้วก็ happy มากๆเลยสำหรับวันนี้ที่รอคอย วันนี้น้องอ๊ะอายกับนกพงศกรพ่อจ๋าลูกจ๋าเจอกันแล้วครับตบมือหน่อย เขาบอกว่าอ้อมกอดไหนเล่าจะเท่าความสุขแล้วก็อ้อมกอดของพ่อจ๋า อ้อมกอดไหนเล่าจะเท่าโมเมนต์ที่แสนจะอบอุ่นของพ่อจ๋า นั่นก็คืออ้อมกอดของพ่อที่มีต่อลูก อ้อมกอดของนกพงศกรที่มีให้กับน้องอาอายนะครับ ศิลปินนกพงศกรเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆเลยชอบใน การที่เขามีมุมมองและทัศนคติที่กว้างไกลและวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากๆการมอง ศิลปินของเขานะครับคือเฉียบมากๆ เขาจะมองแบบคนในองค์กรเหมือนกับครอบครัว นะเขาจะมองว่าทุกคนไม่ใช่ คนทำงานแต่ทุกคนคือ เพื่อนพี่น้องและองค์กรครอบครัวเดียวกัน นี่คือครอบครัวที่แสนอบอุ่นครับเอาตบมืออีกรอบ <laughs> นะครับ มันเป็นโมเมนต์ที่ดีครับแล้วก็เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆนี่คือสิ่งที่ผมชอบนะผมชอบในเรื่องของการมองมีวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วก็การที่มองน้องอ๊ะอายไม่ใช่แค่ศิลปินเด็กคนหนึ่งแต่นกพงศกรมองว่านี่คือลูกสุดที่รักในดวงใจของเขา การกลับมาเจอกันนะครับเป็นการที่ทุกคนรอคอยแฟนคลับทุกคนรอคอยรวมถึงแอดดิวด้วยรอคอยการกลับมาเห็น การกอดกันแบบแสนอบอุ่นแบบนี้นะครับเราก็แฮปปี้แล้วก็ยินดีด้วยบางคนถึงขั้นน้ำตาไหลพรั่งพรูเลยนะ แต่ใช้คำนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ แล้วแต่คนมองละกันบางคนเขาก็หาว่าเวอร์ร้องไห้ทำไมเรื่องแค่นี้เองใครเสียญาติเสียเหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเสียหรือการจากไปหรืออ่า อะไรก็แล้วแต่อย่างใดนะครับการร้องไห้ของคนเนี่ย มันก็มีหลากหลายกันไปเนาะบางคนร้องไห้เพราะว่าปลาบปลื้มยินดีดีใจ นะครับที่เห็นศิลปินที่เขารักเนี่ยมีความสุข และตัวเขาเองมีความสุขเพราะเขาได้เสพผลงานเสพสตอรี่เสพเรื่องราวต่างๆที่นกพงศกรและทีมงานเสียงวิหคเนี่ยมีด้วยกันมายาวนานมันคือความผูกพันครับทำให้เรา แฟนคลับเนี่ย นะครับเข้าใจในความรู้สึกของศิลปินเลยหลั่งน้ำตาออกมา เป็นธรรมดาครับ ส่วนคนที่ดีใจที่ไม่ได้ร้องไห้นะครับไม่ใช่ว่าในใจเขาไม่รู้สึกเขารู้สึกยินดีแล้วปลื้มปิ่ม นะมันเป็นความปลื้มปิ่มอ่ะคุณเคยเห็นแบบว่าคนรับปริญญาไหมนะเวลาพ่อแม่เนี่ยเมื่อคาดหวังไว้ว่าโอเค สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอ่ะเมื่อลูกรับปริญญาตรี ลูกทำให้พ่อแม่สำเร็จ พ่อแม่จะมีของขวัญรางวัลให้อะไรประเภทเนี้ยมันจะเป็นความปลื้มปิติยินดีเมื่อลูกทำสำเร็จ อ่ะเมื่อลูกทำสำเร็จปุ๊บพ่อแม่ก็มีของขวัญรางวัลให้ ก็เหมือนนกพงศกรที่เขาอ่าซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ทรีให้น้องอาย ถ้าทุกคนก็ไปตีค่าราคาว่าตามใจ spoil น้องอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนไปตีค่าแบบผิดๆเลยอ่ะแต่ลืมคิดไปว่ามันคือการเลี้ยงดูของเขา มันคือการให้ของเขาโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน มันคือการอยากจะให้นะครับ นะ นั่นแหละ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดครับที่เราได้เห็นกัน แล้วมันก็คือ การที่เขาได้มาเจอกันแบบสมบูรณ์ครับผม อ่ะตบมือครับ อ่ะหลายคนคงสงสัยว่าจะตบทำไมหลายรอบวะ <laughs> เราชอบในเราชอบความที่เขาเนี่ย มาหากันที่เขามาเจอกันที่เขา รักกันที่เขาเป็นพ่อลูกอย่างสมบูรณ์แบบ มันเหมือนกับน้องอายที่ขาดพ่อนกก็ไม่มีอะไรมาเติมเต็ม พ่อนกอยู่เกาหลีก็ไม่มีน้องอายอยู่เคียงข้าง มันก็เหมือนขาดอะไรไป ขาดลิงจอมซนอะไรประมาณนี้นะครับ พอมาเจอกันมันก็เหมือนกับมาเติมเต็ม มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มีเหมือนมีตัวใดตัวหนึ่งขาดหายไปแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้วมาต่อปุ๊บสมบูรณ์แบบทันทีเลยประมาณนี้ <laughs> นะครับ ก็ยินดีครับกับอ้อมกอดของพ่อนกพงศกรเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันบางคนนะครับ ก็มาคอมเมนต์ก็ ตาก็ไม่ค่อยดีแล้วไม่ได้ใส่แว่น ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ส่งมาจะเป็นอีโมจิรูปหัวใจนะอีโมจิรูปหัวใจจะเยอะมากๆ เพราะว่าเขาปลาบปลื้มศิลปินที่เขารักนะครับ ไม่ได้คลั่งรักนะ แต่ว่าเขารักจริงๆนะ เรายินดีกับเขา และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ คือ พูดไปก็จะร้องไห้นะ คนทำสื่ออย่างพวกเรา คนทำสื่ออย่างพวกเรา จะเข้าใจดีว่าความรักของพ่อที่มีต่อลูกมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถึงไม่ใช่พ่อแท้ๆนะครับ แต่ความรักที่เขามีให้กันเนี่ย มันเป็นความรักที่ หาอะไรมาแลกมันมันยากนะ มันค่อนข้างยาก เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ไม่ใช่การเสแสร้งและไม่ปลอม มันเป็นความรักที่ให้อย่างใจจริง และเป็นความรักที่ คุณซื้อที่ไหนไม่ได้ เขาไม่ได้แสดงครับ แต่เขารักกันจริงๆ เราต่างหากที่ไปติดตามเขา ไปยินดีกับชีวิตของเขา เขาเรียกว่าไปยินดียินร้ายกับชีวิตของเขา เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย เขามีแต่ความรักให้กับพวกเรา เขามีแต่สร้างเสียงหัวเราะ เขามีแต่สร้างความสุขความบันเทิงให้กับพวกเรา เราควรยินดีกับความรักของเขา ควรยินดีกับความรักที่พ่อมีให้ลูก ลูกมีให้พ่อนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรให้นะเป็นการตอบแทนระหว่างศิลปินกับคนดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ พูดไปก็จะร้องไห้นะ ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ